สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงใน Facebook โดยมีใจความว่า สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล นายไชย์พลวิภา ผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่เสียชีวิต เดินทางไปสถานีภูธรกกตูมเมื่อเช้า เพื่อขอเลื่อนสอบปากคำ คนในครอบครัวตัวเอง ภรรยาและลูก จากวันนี้ไปเป็นวันที่ 25 สิงหาคม 2564 ในภาพ ก่อนที่ไอ้ผู้ต้องหาจะเดินมานั่งที่เก้าอี้ มันใช้มือตบไปที่ภาพของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.ลักษณะการตบคือตบหน้าตบหัวเคียดแขนมาก ไปดูในคลิปช่องลูกมัน หรือช่องยูทูบเบอร์พวกมันกันเองนะครับ หลักฐานชิ้นดีมากๆฝากถึงทนายต้มและพ่อแม่ไอ้ผู้ต้องหาคนนี้หน่อย รู้แหละว่าบ้านนอกเรียนน้อยไร้การอบรมแต่มันกำลังแสดงสันดานมัดตัวเอง มัดตัวมันเองว่ามันใจร้อนขาดสติยั้งคิด ผมไม่แปลกใจเลยทำไมมันถึงเป็นคนเดียวที่เข้าข่ายกระทำกับน้องชมพู่ เชิญเม้นกันเต็มที่ละครับโพสต์นี้ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ยังไงก็ยืนยันคำเดิมว่า ไอ้สันขวานคือคนที่ทำน้องไม่เปลี่ยนแปลง ดูตั้งแต่คลิปแรกก็รู้สึกได้ว่าไอ้นี่แหละ เซนส์ความเป็นแม่มันบอกอยู่บนโลกมาครึ่งชีวิตแล้ว สันดานแบบนี้ FC ว่าไงคะ ฮ่าฮ่าฮ่า FC หูหนวกตาบอดค่ะ จัดไปครับพี่น้องภาพนี้ถึงมือท่านผบ.ตร.แน่นอนครับ ตัวตนที่แท้จริงเขารู้มานานแต่พวกที่ไปหลงมันยอมช่วยเหลือมันเนี่ยคิดว่าน่าจะหนักกว่ามันอีกนะแยกแยะไม่ออก คนบริสุทธิ์เขาไม่ทำกิริยาแบบนี้หรอกฆาตกรชัดๆเลวเสมอต้นเสมอปลายไอสัตว์นรก ถ้าเก่งจริงอย่าตบรูปมาตบตัวจริงเลยสิไอ้จริงหมาเกิด พ่อแม่มันคงไม่เคยสอนความเป็นคนให้กับมันแน่ๆยูทูบเบอร์เสือกถ่ายติดช็อตเด็ดอีกแล้วเดือดร้อนลุงไหม ไปเตรียมคำตอแหลมาก่อนผมแค่รูปเฉยๆที่รูปเพราะส่วนตัวชื่นชมและนับถือท่านในการทำงานตามจับคนร้ายคดีหลานผมเนี่ย พวกเพจ FC แม่น้องชอบกลั่นแกล้งผม ทำเหมือนจิตไม่ปกติเตือนไม่ฟังกันมั่งเลย รวยแล้วอย่าสูบเยอะ ฮี่กอบกอบมันเก็บทรงไม่อยู่ น่าจะโดนสักคดีเนาะ นิสัยสันดานออกแบบนี้ เรามาต่อกันที่ทางด้านของ FC ของนายไชย์พลกันต่อนะคะ โดย FC ท่านนี้ก็ได้ห่างหาย จากสื่อเกี่ยวกับข่าวของนายไชย์พล ไปตั้งนานแล้ว หลังจากที่โดนสกัดขา จากทางด้านของ FC ทนาย โดยขณะนี้นั้น ทนายท่านนี้ก็คือทนายนิทัศน์ ซึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ ทนายนิทัศน์โดยมีใจความว่า ชัดเจนลุงรอด ถ้าไม่รอดก็ฟ้องได้เลย ไม่จำเป็นต้องสอบพยานหรือหาหลักฐานเพิ่ม พยานที่เรียกไปหลายคนออก YouTube แสดงความเห็นทำนองจะเปิดเผยความจริง ความหมายคือคนที่ถูกจับ ไม่ใช่คนร้ายตัวจริง ถ้าเป็นคนร้ายตัวจริงก็ไม่จำเป็นต้องเปิดเผย งานนี้ต้องขอบคุณยูทูบเบอร์หลายคนที่แฉไม่เลิก ทำให้ตำรวจจำเป็นต้องตั้งหลักหาความจริงใหม่ 7 นาทีเป็นไปไม่ได้เลยที่จะก่อเหตุคดีนี้ ถ้าลุงอุ้มไปจริงเหตุใด DNA ในตัวเด็กจึงไม่มีของลุงเลย ถ้านายนิทัศน์รู้ได้ไงคะว่าไม่มี แสดงว่ามีการล้างศพโดยผู้มีความรู้ ก่อนนำศพไปทิ้งอำพรางไว้ ใครที่โกหกว่าไปไถนานั้นคือตัวจริง ใครที่หายไปในคืนวันที่ 12 นั้น คือช่วยกันปิดบังศพ ใครที่ผูกคอตาย ใครที่หายตัวไป เฝ้าต้นมะม่วงนั้น คือรู้เห็นการตาย จึงถูกปิดปาก หลายศพแล้วนะ กกอกที่รัก งานนี้ไม่มีพระเอกมาช่วยลุง แต่เป็นเพราะคนส่วนหนึ่ง ทั้งในและต่างประเทศ เห็นว่าลุงไม่ผิด จึงสู้ยิบตา ทุย กดดันจนความยุติธรรม น่าจะกลับคืนมาสู่ลุง หลังฟ้องไม่ทัน 27 สิงหาคม 2564 ไปบวชสักระยะหนึ่ง ไม่งั้นมารยังไม่หมด ไม่ต้องเชื่อทนาย เชื่อพระเถิด ถ้าบวชได้ อาจเจอทนายในวันบวชก็ได้ จะรู้ว่าทนายอยู่ทีมไหน พวกเราทำงานเป็นทีม ข้อมูลที่ได้มาแม่นยำ หลายๆบทความผ่านไปจากทนาย ขอบคุณพระอาจารย์ ขอบคุณกลุ่มตำรวจน้ำดี ขอบคุณอัยการที่ช่วยค้นหาความจริงเพิ่ม ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล วันศุกร์ที่ 20 สิงหาคม 2564 กรุงเทพมหานคร